เสียค่าซ่อมเป็นแสนแน่ ๆ ถ้าไม่รู้เรื่องนี้อาจจะมาอัปเดตปัญหาของรถเบนซ์ E-Class E250 cgi W212 โฉมไฟแยกที่ผลิตในช่วงปี 2010 ถึงปี 2012 เป็นโฉมก่อน facelift นะ ตอนนี้มีปัญหาที่ต้องรู้และก็ต้องระวังนั่นก็คือในส่วนของเฟือง camshaft เปลี่ยนเฟืองปลอมไม่จบท่านผู้ชม พอไม่จบนี่ต้องมาเปลี่ยนใหม่ มันก็ต้องเสียเงินหลายรอบ ครั้งแรกที่ลูกค้าทำมาเนี่ย ประมาณสักเกือบเกือบ30,000 บาท ลักษณะของเฟืองอ่ะเฟือง camshaft จะเป็นแบบนี้มี 2 ตัวนะเนี่ยได้ใช้ตะกองจับมาเนี่ยฮะมันมี 2 ตัว อันนี้ผมมาทำเป็นตัวอย่าง คือถ้าหากว่าคุณเปลี่ยนเฟืองปลอมเนี่ย มันอาจจะไม่จบท่านผู้ชมคำแนะนำนะในส่วนของเฟือง camshaft 2ตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝั่งไอดีหรือฝั่งไอเสียเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนเป็นของแท้เท่านั้น ของแท้เนี่ยก็ราคาประมาณสัก 50,000 กว่าๆนะ